มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ อยากให้ผมรีวิวรางอาหารและคอกวัว ก่อนอื่นก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าผมไม่มีทุนก้อนใหญ่ที่จะเอามาทำ ผมถึงต้องค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ในแต่ละเดือนพอเงินเดือนออกก็ต้องจัดสรรงบประมาณเอามาใช้ในการปรับปรุงและก็ต่อเติมในฟาร์มสำหรับรางกินหญ้าของวัวนะครับ เริ่มแรกผมให้ช่างก่ออิฐขึ้นมา สอง ก้อนนะครับในระหว่างเสา โดยระยะห่างระหว่างเสาจะอยู่ที่ สาม เมตร ใช้ไม้หน้าสามขนาด สาม เมตร วางทับบนก้อนอิฐนะครับ และสำหรับแผงเหล็กที่วัวมุดคอกินหญ้านะครับ ตัวแผงเหล็กจะสูง หนึ่ง เมตรนะครับ โดยที่ หนึ่ง แผงวัวจะสามารถมุดออกมากินหญ้าได้ หก ช่องนะครับ สำหรับพื้นที่วัวยืนกินหญ้านะครับ ผมเทปูนกว้าง สอง เมตร โดยที่ก่อนเทนะครับ ผมจะวางเหล็กไวเมดนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรง และสำหรับฝั่งรางอาหารนะครับ ผมก็จะเทปูนกว้าง หนึ่ง เมตร และก่ออิฐบล็อกขึ้นมา หนึ่ง ก้อน สำหรับเหตุผลที่ผมเทปูนในฝั่งที่วัวยืนกินหญ้านะครับ ในช่วงฤดูฝนหรือเวลาฝนตกนะครับ วัวยืนกินหญ้าเนี่ย พื้นที่วัวยืนจะได้ไม่แฉะหรือว่าเละนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ เนื่องจากว่าเสาแต่ละต้นเนี่ยของผมเป็นเสาไม้ ซึ่งบางต้นก็จะโค้งงอบ้างนะครับ ช่างจะแก้หน้างานโดยใช้ไม้หน้าสามนะครับ ประกบกับเสาหลักก่อน โดยใช้น็อตสกรูยิงติดกับเสาไม้ เมื่อจับแล้วก็วัดระดับได้แล้ว ก็ได้นำแผงเหล็กมาติดตั้ง วิธีติดตั้งก็จะใช้เหล็กฉากตัดเป็นท่อนความยาวอยู่ประมาณ สิบห้า เซน หลังจากนั้นก็จะใช้น็อตสกรูครับยิง ยิงยึดเหล็กกับไม้นะครับ เพื่อให้ยึดติดกัน สำหรับระยะห่างของแต่ละจุดนะครับ ก็ดูตามความสมควรนะครับ ว่าจุดไหนถ้ายังไม่แข็งแรงก็ยิงน็อตยึดเพิ่มเข้าไปได้ ตอนนี้ตรงจุดรางอาหารนะครับ ผมยังไม่ได้มุงหลังคานะครับ ในแผนภาพสุดท้ายนะครับ ตรงที่วัวยืนกินหญ้าแล้วก็รางอาหารตรงนี้นะครับ ผมตั้งใจจะมุงหลังคานะครับ แต่ก็ต้องค่อยๆทำทีละอย่างนะครับ เนื่องจากว่างบประมาณมีจำกัดสำหรับแผงเหล็กที่วัวมุดคอไปกินหญ้านี่นะครับ จะมีความยาว สาม เมตร และสูง หนึ่ง เมตร โดยมีระยะห่างแต่ละช่องที่มุดออกมากินหญ้าเนี่ยคือ ห้าสิบ เซน ซึ่งตรงนี้นะครับวัวจะไม่สามารถลอดหรือเดินข้ามออกมาข้างนอกได้นะครับ สำหรับคอกวัวอันนี้นะครับ ด้านหน้าจะมีความกว้างประมาณ สามสิบสอง เมตร และยาวไปด้านหลังอีก สามสิบสอง เมตร ซึ่งผมตั้งใจจะกั้นเป็นห้องย่อยๆ ห้องละ หก เมตรโดยที่ หนึ่ง ห้องสามารถรองรับวัวได้ถึง สิบ ตัว และสำหรับหลังคาคอกวัวนะครับ ผมก็จะทำง่ายๆ โดยเสาด้านหลังจะสูงกว่าเสาด้านหน้านะครับ เหตุผลก็เพราะผมต้องการให้ในคอก แห้งและก็โล่งนะครับสำหรับแผงเหล็กมุดคอกินหญ้านะครับ ราคา สองพัน บาทต่อ หนึ่ง แผงความยาว สาม เมตร ส่วนค่าปูน ค่าอิฐบล็อก และค่าแรงเพื่อนๆก็สามารถคำนวณได้เลยนะครับ